สวัสดีค่ะทุกคนนะคะตอนนี้นะคะบรรยากาศรอบข้างร้อนมากเพราะว่าพรุ่งนี้จะมีพายุนะคะ ซึ่งเรานะคะเพิ่งรับพัสดุมาเนาะก็จะเป็นอันนี้ ไม่รู้ พัสดุมาส่ง พัสดุพัสดุ เราไม่รู้เราไม่รู้ว่าอะไร
ส่งอะไร
อ่า อะไรอ่ะ แม่ โอ้ยร้อนเออ ไม่จะคิดว่าอะไร นี่ก็คือสาว่ามันคือหนังสือ เหรอ หนังสือ
อ๋อ
อะไรอ่ะ
คล้ายๆกับคุณหนึ่งอังกฤษ
วิแม่ของลูกเหรอ
อืม
ว้าวของเรา
คล้ายๆกับคุณหนึ่งอังกฤษแต่แต่มันจะมีวิดีโอเกี่ยวกับ การสอนด้วย
ขอเลยค่ะ สิ่งที่เราอยากได้มานาน นี่คือสิ่งที่เราอยากได้มานาน
อย่างอย่างคำว่า man เมอแอเน man
แมน
เออเราให้อ่านอย่างเงี้ย
อ๋อ
เมอแอ
แอนอแมน
เน man เมอ
แมน
แอ เน man
แมน
ถ้าถ้าก็แทน เพอ
แอ
แอ เน
เน
แทน
แฮน ประมาณนี้ค่ะนี่คือสิ่งที่เราอยากได้มานานว้าว
อ่านให้
เออ เกียบีบแล้วบีบยาก
เหมือนคุณหนุ่มอังกฤษเลย
เหมือนกัน
แต่นี่มันมี อันนี้ให้อ่านใน YouTube ด้วย ให้เรียนให้เรียน
มาค่ะ
เบอร์เออ เดอ
ร้อน
เบิร์ด
โอ้ยทำไมประเทศไทยมันร้อนขนาดนี้เนี่ย ดูสิทุกคน
เพอ
ร้อนมากเปิดเปิดพัดลมได้เปิดเบอร์สามเอา อย่างร้อน
ซื้อมาก็งั้นแหละเปลืองเงินแม่ก็คิดได้ว่ามันเปลืองเงิน เพราะอะไรรู้ป่ะ
เพราะลูกก็ไม่ทำ
อืมแม่ก็คิดได้นะ เห็นแล้วก็ชอบอยากให้ลูกอ่านแต่
ลูกก็อ่านอยู่
มาไปทิ้งถังขยะ
ลูกก็อ่านอยู่นะแม่ เราจะวางเราจะวางกองไว้ตรงนี้ก่อน
เหลือ Step Up ยังไม่มา
โอ้ร้อน พัดลมได้เปิดเบอร์สามเอาอะทำไมมันร้อนขนาดนี้
เหลือ Step Up
อู้
คณิตศาสตร์สองเล่ม ภาษาอังกฤษหนึ่งเล่มยังไม่มา
อู้ คือมันมาลายเอาวางไว้ตรงนี้ก่อนร้อน
ไม่ปิดประตู
ฮัลโหลไปปิดประตูให้หน่อย
ใช้น้ำเสียงดีๆสิ
ฮัลโหลไปปิดประตูให้หน่อย
ฮัลโหลครับครับปิดประตูให้หน่อยลูกครับ
บ๊ายบายไปแล้วร้อน เฮ้อ โอ้ยแม่อะไรมันร้อนจังเลย
อันนี้ก็เคี้ยวแต่หมากฝรั่งเดี๋ยวก็ปวดท้อง
อือหือ
หมดเคี้ยวเลยวันเนี้ย กินหมดกี่อันแล้ว
ร้อน ร้อน
ฟันก็ไม่รู้จักเอาออก
ไปค่ะลงไปข้างล่างกัน
ทุกคนมาแล้วต่อกับวิดีโอนะครับ วันนี้เราจะเล่นเกม Baldi's and the Dark Survivor ซึ่งเป็นเกมเกี่ยวกับผู้สร้างเฟดดี้นั่นเอง
อู้ ยิ่งร้อนร้อนอยู่ โอ้ อู้
ไม่ได้เล่นตัวเฟดดี้เลยนะ
รกมากเลยจ้ะ ข้าง
ตอนนี้ เหมือนเป็นการฝึกอยู่มั้ง
เราไม่มีอะไรทำแล้วนะคะ เราก็จะมาล้างหน้านะเพราะว่ามันร้อน เราไม่ไหวแล้วอะคือแบบประเทศไทยอะ ประเทศไทยก็คือแบบร้อนมาก ทุกคนไม่รู้นะถ้าทุกคนอยู่จังหวัดอะไรก็เม้นมาบอกกันเนาะ ก็คือมันร้อนมากเลย ร้อนจนไม่รู้ว่าจะพูดว่าอะไรอะ พูดว่า so hard ก็พูดบ่อยแล้ว so hard ถ้าเกิดรู้จักไหม so hard อะ อันนี้คือซากปรักหักพัง ของเรา you know โทรศัพท์ของเรา you know ไม่เปิดเครื่อง โอ้ยร้อน รกจังเลยทางนี้ โอ้ไม่ กลับขึ้นมาบนเตียงอีกครั้ง แล้วเราจะเจอกันในใหม่ใน อี พี หน้า บ๊ายบาย เจอกัน อี พี หน้า